คุณเลยกลับมาทำลายให้ผมทรมานโอ้
เลซี่ล็อกเกอร์
baby หลายครั้งหลายครั้งที่ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการและก็เพราะว่ามึงขาย
หลายครั้งหลายครั้งคือเร็ว
บาดมึงเธอร้ายใจด่าอะไรยังร้ายใจ
เฮ้ย
ยาแก้ปวดทำให้กูนั้นนอนซิม
เฮ้ย
แจ
นิ่งยังเจ็บแต่ทำไมมึงยังเลยแก้แต่ชีวิตไม่แน่
วันเหรอ เย่
เย้เด้อ
กูไม่ได้เคยคิดจะเทรคกับเบรก
เย้เด้
แบงแบง
โย่
ควันขมอ ดูดบอดแต่กูไม่ดูดเป็ด
ช่วยจับดูไว้เข้าแล้วเข้าแล้วครับ อยากกินพิซซ่าหน้าฮาวาเอียนจังเลย กับไก่เกาหลีอ่ะ
เฮ้ย
จะเศร้าก็ไม่เป็นไรก็คงมีแข้งตอนอกหักแกง
ไก่บาร์บีคิวดิ
ได้เลยเย้
แกงเป็นอะไรไม่รู้จะดู
แจ
เย
อาการด้วยสีหน้า
้ เฮ้ย
และถ้าหากกูไม่รักกูคงไม่ซักไว้สีข้าง
สักที่สี่ข้าง
เฮ้ย
ก็เพราะมันมีความหมายเลยทำให้หูกูมีค่า
แจ
เฮ้ย
กูไม่อยากมีคนเดียวกูจะให้แก๊งกูมีบ้างมึงรอดูแก๊งกูในปีหน้า
มึงรอกูแกล้งกูปีหน้า
เย้
แย
ใช่ไหมว่ากูเสพติดความเจ็บปวดเหมือนกับกูโดนจิต
่
จิตใจ
ใจ
ไซยาไนด์
อะไร
ไหน
มึงอย่ามาติดโจวินิมโซลพาราไดซ์พวกผ่านไม้
จะได้ว่าจิต จะตกปาราไดอะเดินป่าดะอะอะ
มึงอย่ามาทำไมออกไป
ออกไป
มึงไม่ใช่แกล้งกู
ไม่แกล้งกู
เรียกมึง
เย้
เดี๋ยวแล้วดีทำไมมึงต้องมาแทงกูต่อไป
แล้วเดทำไมมึงต้องมาแทงกูต่อไป จะมีแค่แกล้งกู
จะมีแกล้งกู
คนที่รักกูจริงที่เขาไม่เคยที่จะแหวงกู
แย
เย้
เย้สลัดเอ็กซ์เลย
่ แย่แย
หนึ่งซิงเกิลพ่อแล้วครับตรงนี้น้อง
เย้เย้เย้ ที่สุดสุด
นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงของเสลอนะครับผม
เพลงจะ King of Melody แต่กู King of Melody
จบเดี๋ยวสลัดเว้
สลัดเอ็กซ์เลย
ย
โคตรได้
กระทืบปากเจ้าเบย์ป่ะเริ่มเหมือนไส้ละ
เสลอเสลอ
ไม่พี่เลวเราอยู่ข้างกันอยู่แล้ว
เรียกไฟซิงเกิลนะครับผม
เดี๋ยวเดือนหน้ารอฟังเพลงในซีนเอ็กซ์ลาครับ
เฮ้ย
ทำมาเล่นไป
เวอร์มา
แต่ฟังสลันนะเดี๋ยวคนเดียวได้ไหมอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ดิดแรงมากอันนี้ ดิดป่ะนี่อันนี้
นี้เดี๋ยวจะได้หนึ่งบทเพลง
จัดไป
จะเริ่มติดละ
ไปเริ่มติดแล้วไปเริ่มติด
อย่าติดเยอะนะพี่ <laughs> ตัวผมขอแล้วกัน
ไอเบ
ครับพี่
ขอแบบ boxing ด้วยอ่ะขอแบบ boxing ด้วยง่าย
ไม่ใช่ผมอ่ะ ผมมาแค่เป็นห่วงสุขภาพเสียงของพี่ไง
ฟังถ้าลองได้ก็
ๆขอแบบว่าร้องเพลงแล้วแบบเดียวครับแบบเดียว
ลองตามนะผมถ้าลองได้ก็ลองตามนะไอ้ฝากด้วย
ได้ครับได้ครับ
ครับผม
สำหรับบทเพลงนี้ก็ปล่อยมานานละตอนนี้
จัดไป
ครับ
วิวตอนนี้วิวใน YouTube ประมาณสัก5 ล้านครับผม
ปล่อยผ่านไปเลยได้ไหมครับ
โอ้ย
เต็มพร้อมนะทุกคน
ครับ
<coughs> มาละฮะ ถึงคุณมีรอยเหตุผลเจอรังแต่ผมมีพาเนตผลเจอไปที่โพนคนไล่คุณนอนจากบ้านผมกลับมาถามตัวเอง
อย่า
ทำไมคุณนอนคืนนั้นกอดคุณเป็นคืนสุดท้ายและจากเหตุการณ์ครั้งนั้นคุณเลยกลับมาทำลายให้ผมทรมานโอ้เบบี้หลายครั้งหลายครั้งที่ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณ
เลซี่ล็อกเกอร์
หลายครั้งหลายครั้งคือเร็ว
ต้องการและก็ พอใจแล้วที่เมว่าผมไม่ได้มีทุกอย่างขอโทษที่คุณใจร้ายแล้วก็มีเสื้อลายอยู่ที่ออนไม้อามสาวๆพวกนั้นในการเติร์ดทานไม่รักคุณไม่ต้องพยายามจะปกป้อง
เยสเยส เลซี่ล็อกส้วม
วิธีแสดงความรักคุณบกพร่อง
คุณบกพร่อง
คุณไม่ทำอะไรให้คุณจำต้อง ทำร้ายกัน ต้องทำร้ายกัน เท่าไหร่กัน จึงพอเวลาที่เย็นข้อความของคุณขึ้นจอมันทำให้ผมรู้สึกแย่ที่จริงคุณเป็นไรกันแน่เราไม่ได้เป็นดังวันแรกวันที่เรากายเราได้แนบจังหวะที่เราได้กระแทกฉันคิดว่ามันก็ไม่ได้แย่เลยแต่สุดท้ายเราไปคุณเป็นคนที่แค่เคยรู้ชีคิดว่าฉันจะรักเธอแน่ๆเลย
เดี๋ยวขา คุณขึ้นจอ จังหวะทีเรา
รักเธอฉันก็แค่เฉยชานี่จะพูดจริงๆทั้งหมดไม่เคยโกหกเธอเลยนะนึกว่าจึงนานจึงกลับไปเคยเธอเคยมานึกว่าเพื่อเกิดเสือรายได้เคยลา แต่ก็ไม่ใช่เธอจะมาทำเหมือนกับเราไม่เคยลา
เอ้ย
เวลาหมุนไหวทำให้แม่ฝนได้วนมาอีก ครั
เอ้ อ
ง
ไงแล้ว
ท้องฟ้าสีหม่นเหมือนหัวใจที่ต้องทนความเจ็บ
ไงแล้ว เอาใกล้กว่านี้เอาใกล้กว่านี้
ช้ำสุดท้ายนั้นก็ไม่ต่างอะไรเลยจากคนที่คอยคิดเยี่ยม ฉัน
อ้าว
เพลงนี้ไม่ได้เขียนให้เธอรู้ไหมฉันทำมาแล้วมอบให้ความผิดหวัง จะไปแบบเบาๆบางๆครับผม
สุดยอดพี่
เฮีย
บางๆนะบางๆถ้าเกิดเป๊ะ
เฮีย
เลซี่ล็อกส้วม
มากไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันครับผม เฮ้ยเอาเฮ้ยมันจะดีได้ทุกอย่างเลยเหรอวะกูถามจริงเถอะ
เกินไปหรือเปล่า
อ่ะไหนลองศิลปินท่านนี้สิ
มีอีกเหรอ
อยากฟังแล้วออกนึกว่าอยากฟังเห็นหัวเราะชอบใจนึกว่าชอบแล้วเนี่ย
ชอบชอบชอบ
ผิดเหรอ
เจ้าเจ้า
เออพี่ต่อเลยพี่ต่อเลยพี่ต่อเลย
แล้วด้านต่อไปขอเป็นด้านของ เลยนะ เพลงนี้ละกันแต่ว่าวัยรุ่นน่าชอบแบบสไตล์นี้นะครับผมตอนนี้ยอดวิวใน YouTube ก็ประมาณ8 ล้านวิวนะงั้นฝากด้วยนะครับ <coughs> ขอให้สดับรับฟังดีๆครับผมเดี๋ยวนะกูไม่ได้ร้องนี่มีติ๊บได้ไงอะ <laughs> แปลกๆ
สารท่าที่ผ่านไปผ่านมา
จะหอบเงินไปสู่ขอนั่งทุบกระจกกูเป็นที่เก็บกำลังจะไปสู่หา
ฮะ
อย่า
แฟนเก่าส่งก็เธอเดินเข้ามา
ยะ ยะ เอะเอะยะ ยิยะ
กากากลัวกลัวก็เลยต้องลา7 ปีแล้วนะเจอออกยังครับไม่ถึงรถเก๋งที่คุณเคยบอกนะคุณจะออกยังครับเศรษฐกิจไม่ค่อยดีผมจะช่วยคุณผ่อนไหมครับ
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยกูเป็นศิลปินแล้วนะเว้ยดูบีทิปด้วยใส่ได้นะ
นะครับ ยี่หอนมึงไม่หวีผมวะ
พร
เพิ่งตื่นพี่
โอ้ย
<laughs>
มันมาพอละลองไม่ได้ละลองได้แค่นี้
ยี่หล่อหล่อไอ้หล่อหล่อ
เอาสลันต่อ
ออกมาอัสลันหนออยากฟังเพลงอะไรอ่ะ
สลันกำลังโฟลว์เลย
ได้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 ก็ได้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 แต่แป๊บนึงขอหากัน
เอาไอ้นี่ได้ไหมเอาเฟิร์สอะเอาใครจะ King of Melody กู King of Melody
เพลงอะไรวะไม่เคยฟังเลย
อ้าวเดือดเลยเพลงเนี้ย
โอ้ยต้องไปฝึกก่อนนะดิ เพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้
สาระท่านที่ผ่านไปผ่านมาใช้ให้เทปเสียพยันดาครับ อ้าวไปเลย
นี่ดีกว่าอาจจะเดือดๆมาหน่อยแต่ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้
จัดไป
เอาแบบว่าศิลปินก็แบบว่าตามใจแฟนคลับหน่อยละกันครับจังหวะนี้
ครับผม
แล้วก็ฝากสดับรับฟังไว้ด้วยนะครับผม <coughs> ฮะ
นึกว่าเล่นดนตรีไทยสลับรับฟัง
เสือควยอะไรครับต้นทีจะได้พวกกูโกกูถือฟอยล์ถือม้าดูดไอแต่กูจุดไฟแช็กถือบ้องดูดโจ
เออ
ด่าหรือเปล่าเมื่อกี้
จ๋อ
อย่าทำให้กูโมโหพวกมึงอะเด็กโกโลโกโซ
หอ กอลกสอ
คิดกันอย่าแต่พวกกูเป็นโจโฉ ควันกำหมอเสือกควยอะไรครับอะ
เย้
ต้นทีที่พวกกูโกกูถือไฟดูดม้าดูดไอแต่กูหยิบไฟแช็กถือบ้องดูดโจ
เย้ เย้
จ๋อ
อย่าทำให้กูโมโหพวกมึงอะเด็กโกโลโก
อ่า เอ
กสอ
โสคิดกันอย่าแต่พวกกูเป็นโจโฉ
เย โย
ควันกำหมอ ดูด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 บอดแต่กูไม่ดูดเป็ด <laughs> จำไม่ได้อะเรายังไงวะดูด
เฮียทอนเมื่อกี้ไม่ดี
ดูดดูดดูดเป็ดดูดเพลีย
โอ้ย
ให้เมียมึงดูดคุย
เออ
เฟี้ยวอ่ะกูอยากถุยอ่ะน้ำลายมึง
เออ
เย็ด
แม่งไม่ต่างปุ๋ยอ่ะ
เย
เออ็
ด
และในวินาทีที่กูกำลังขึ้นชาร์จอ่ะ ตัดขึ้นมาลองไงต่อวะดึงบอกครึ่งน้ำอ่ะ แต่กูนึกกดตึงร้านอ่ะตึกดูด
ดู
มึงก็มึงถูกจะเป็นกับที่มึงถูกแต่ เสือกคุยอะไรเอางี้ดีกว่า
เอา
ว่าผมเป็นเด็กช่างครับผมก็ต้องคงแบบว่าเพลงนี้ด้วย
เอา กำลังมาเลยนะนี่เมื่อกี้
เปลี่ยนฟิลเร็วจังอ่ะ
เออ เมื่อกี้นี่คือเตรียมขึ้นเวทีเลยนะคืนเนี้ยเอาจริง
บอกว่า ขอโทษพ่อแม่ด้วยผมที่ผมบอกว่าเรียนช่างแล้วผมไม่ค่อยเข้าเรียนนะครับผม
เอา เอา เอาเหอะ
ยังไงก็
เอา MRE อ่ะ
ฝ
MRE
ากเด็กๆทุกเดี๋ยวจัดให้เพลงหน้าเดี๋ยวฝากเด็กๆทุกคนที่แบบว่าที่กำลังจะแบบว่า ไปเรียนแล้วไม่ตั้งใจเรียนนะครับยังไงเพลงนี้อาจจะแบบว่าทำให้คุณเปลี่ยนใจได้นะครับผม
อ่ะฮะ ว่าไปครับ
เพราะว่าสิ่งที่มันทำมามันไม่ดีหรอกครับ เป็นยังไงอ่ะ ผมก็ยังทำอยู่ดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่ในแบกกูใช้เป๋าเรียน
เฮ้ย
โรงเรียนกูเข้าแต่กูไม่เข้าเรียน
วันเหรอ
ว้าว นี่คือ first day and โรงเรียน ว้าว ขอโทษครับผมไม่เท่าเทียม
ไงอะวันเหรอ
นี่คือ first day out of school นี่คือ first day out of school นี่คือ
เอ้ย Friday out school
first day out of school นี่คือ first day out of school นี่คือ first day out of school นี่คือ
Friday out school
first day out of school นี่คือ first day out of school นี่คือ
แสะ แสะ
first day out of school ก่อนต้นมันมาจากเรื่องอดีตที่ผมนั้นเจอ
เฮ้ย
ตอนในฟ้าได้คุยได้ผมในผมนั้นนอนละเมอ
โอ้ย
พาบาเดตมันวนเวียนเหมือนกับเสียงระเบิดโปรชอไปเถิดพอคนนั้นไม่อยากจะคิดอะไรที่มันพิลี้พิลายกูไม่อยากซีกับใครอยากได้กูเพื่อนตายกูจะปล่อยมึงตายไปแต่แฟนมึงเธอตายใจเธอเดินเลยคายมึงอย่าให้กูหายแต่กูนั้นยังหายใจและกูนั้นไม่คายใครปล่อยมึงย้ายไปไม่รู้ว่ามึงคายใครตอนมึงเธอร้ายใจด่าอะไรยังร้ายใจ
ตาย ตาย เพื่อนตาย ตายไป ตายใจ
เฮ้ย
ยาแก้ปวดทำให้กูนั้นนอนซิม
เฮ้ย
ใจ
นิ่งยังเจ็บแต่ทำไมมึงยังลอง
วันเหรอ
เย
อาโช
้
วันเหรอ
ยูฮาธรรมชาติเป็นยังไงตบยังก็ทำไม่ถูกคนเราก็มีพลาดกันไปอะ
จ้ะ พากันไป
ตอนนี้ตังกูยาวเท่าบันได
ตั้งกูยาวเท่าบันไดปล่อยความเศร้าไป
ปล่อยความเศร้ามันไปแล้วเราเศร้ากันไหมอะ
ว่าไง
ดีไซน์แบกใช้เป๋าเรียนซาเนี่ย
จ้ะ
โรงเรียนกูเข้าแต่ไม่เข้าเรียนแต่ไม่เข้าเรียน
ทวิตเตอร์
The first day อะลองเลยอะลองเลยอะ
เชียพอส
ขอโทษครับผมเท่าเทียมนี่คือ first day out of school นี่คือ first day out of school นี่คือ first day out of school นี่คือ
Birthday out school นี่คือ birthday out school นี่คือ birthday out school
first day out of school นี่คือ
day out school
first day out of school นี่คือ
day out school
first day out of school นี่คือ first day out of school นี่คือ first day out of school ขอต้อนรับไดมอนด์นะครับผม
ไปครับไป เสียงกริ๊งมาละไป
กริ๊ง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 
ไป
ไดมอนด์มาเถอะครับไดมอนด์อย่าอายไดมอนด์
แม่ไม่น่าคลอดมาเกิดเลยนะไปดีกว่า
อย่ามา
เดี๋ยว
เอา
ไดมอนด์อย่าอายเดินออกมาเร็วออกมาเร็วแฟนๆเราอยู่ครับไดมอนด์เร็วๆไดมอนด์อย่าเขินขอร้องเร็ว
เอา เอา โอเคครับไดมอนด์มาเลยครับไดมอนด์
เดี๋ยวไดมอนด์มาแล้วครับ
เจอกันมอนเจอกัน ยังไม่ได้ปรับเวลาเลยเดี๋ยวต้องปรับเวลากลับ
ไดมอนด์ยังไม่มาอีกเหรอ
เอา
อะไรผมออกก็ได้ตามมาถึงก็มาอยู่กูยังจำได้ดีในวันที่กูนั้นตอบแต่กูว่ามันไม่ดีมันไม่เหมือนกับการตอบโยงถ้ามันมากไปก็ระวังกูจะตอบครู ว่ะ จะได้แก้แต่ชีวิตไม่แน่
Yeah
เย้เด้อ
กูไม่ได้เคยคิดจะเทรคกับเบรก
เย้ เด้อ
take it back
ไอเชลเยงอายุ17เชิญเชิญเชิญ21กูจะเปิดหนังสือกูจะเจอฉันซื้อตามตื่นบริการนั้นหรือกลางโหลดลายลาวเหมือนกับเป็นกระสือ
จะอือ
คือ
เพื่อนคืนแบงคนไปกระเรื่อง คนมาถามมาโกนั่นแหน่ว่าโกนันล้าหรือเปล่า อย่า อย่าอย่าอย่า เรื่องเราไปเคยพูดมึงนะล่ะ จะปีไร สายแบบใช้เปล่าเลย
เชื่อเด็กฮิปฮอปรู้กัน
เราเรียนกูก้าวจะไม่ก้าวเรียนว้าว นี่คือ first day ในโรงเรียนโอ้
Go
ก็จอดครับผมเป็นเจ้าเทียม
เข้าเรียน
นี่คือ first day out of school นี่คือ
Birthday out school
first day out of school นี่คือ
Birthday out school
first day out of school นี่คือ first day out of school นี่คือ first day out of school นี่คือ
Yeah
first day out of school นี่คือ first day out of school นี่คือ
yeah
first day out of school เฮ้ย โทษดีครับคุณครูผมลืมทำกันบ้านมาลืมสอนเรื่องสำคัญผมขออนุญาตลา
yeah ก็บ้ามา อย่าลา
และในก่อนไม่เคยจะมีใครยุ่งข้างกูตอนนั้นเธอไม่เคยจะมองตอนนี้มันนอนอยู่บ้านกูผู้ฟาดครูตอนทีไม่อยากจะฟาดครูแต่ก่อนที่ไม่เคยจะประทากูแต่ก่อนที่ไม่เคยจะไปเห็นกูกูรู้ใครเพื่อนกูแต่ว่ามึงใครไงมันจะเพื่อนกูแล้วกูทำอะไรมันจะเชื่อกูแล้วมันจะทำอะไรมันก็เรื่องกูอ่ะ
กู คือ เอ้ย
ตอนนั้นเจอในฟ้า
Yeah.
มาเมื่อเจอทุนในธนาคารยังมีพ่อกับแม่ได้คอยโทรหากูให้พ่อแม่กูได้ใช้ตังค์ก่อนที่เราจะไม่ได้เจอกัน มีพบก็ต้องมีจากลา คนคุณต้องการก่อนตายมีมากมายที่กูยังไม่บอกใครบอกพ่อแม่ว่าตอนนี้กูปลอดภัย ไงเครื่องติดแล้วอะ
โคตรเอา
เฮีย1,111 บาทแล้วว่ะ ผลงานดีจัด
อ่ะแล้วมัน
พี่ผมว่าเราพักไหมพี่เดี๋ยว อ๋อเนี่ยพี่เดี๋ยว
เออเดี๋ยวไม่ได้ขึ้นโชว์นะ
เออ
เฮ้ย นักร้องเขาไม่เจ็บคอหรอกเว้ย
โอ้โห แล้วมันเก็บเงินยังไงนี่
เป็นนักร้องจริงวะ
อย่าวันเหรอ
กูเป็นคนร้องทำไมกูไม่ได้ตังค์เลยอะงงอะ จะไปไหน อ๋อมันไปเก็บตังค์
หมดแล้วใช่ไหมพี่ซิงเกิลของพี่อ่ะ
<laughs> ซิงเกิลของพี่
ไงวะถ้ากูเมินเหรอมันก็ไม่ได้ปะ
อย่าร้องให้ใครฟังอีกนะไอสัตว์
อ๋อ
บวกหนึ่งนะพี่ไปแล้ว
<laughs>